สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนการเงิน การเงินจะดีมากเลยนะคะพฤษภจ๋าจะมีบทบาทมากมายจ้าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค เงินทับตัวจะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ อยู่ในเรือนศาสตร์ชาร์ตเดินทางติดต่อสื่อสารเจรจาได้เลยค่ะ ได้ตำแหน่งดีปฐมเกณฑ์นะคะ ดวงจะโชคดีถึงสองชั้นค่ะ ก็เรียกโชคสองต่อเฮงสองต่อเลยนะคะ ได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆขอให้พบปะพูดคุยเจรจาสื่อสารอารมณ์ดีไว้ โชคดีมีเข้ามาหา ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอน ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา มีแต่เรื่องดีๆ ลุยขยันประสบความสำเร็จค่ะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนผู้ดีเข้าไว้นะคะ ชาวพฤษภพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ใช้วาทศิลป์มัทุรสวาจาไว้ก่อน ใช้การประนีประนอมสำเร็จร่ำรวย การเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภสมใจการรอคอย ตกลมอยู่ในเรือนวินาศ2 เดือนเต็มๆเมษาพฤษภานะคะ แต่การเงินเดือนนี้ต้องตัดสินใจต้องเข้าไปแก้ไข ดัดแปลงตกแต่งต่อเติมถึงจะดีทำแล้วได้เงินมีโชคใหญ่ ได้มาจากการกระทำการทำงานของเราล้วนๆเลยนะคะ ความรักความรู้ความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้าย 15 มิถุนาเข้าเรือนการเงินได้ราชาโชค 3 ราชาโชคเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีพฤษภทั้งหลาย ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนพันธุได้รับสิ่งดีๆ เหนี่ยวนำนะคะ การเงินมาให้ราศีพฤษภได้บ้านได้รถจะรวยมากขึ้นเลยค่ะ การงานชาวลัคนาราศีพฤษภ2 เดือนที่ผ่านมา เจอศัตรูนะคะผ่านพ้นไปแล้วค่ะตอนนี้พฤษภเดินหน้ามิถุนายน 66 ดาวพุธเดินหน้า เจรจาติดต่อสื่อสารลุยทำได้เลยนะคะ อีกมุมหนึ่งก็คือวันที่ 19 มิถุนายนไปแล้วนะคะ ดาวเสาร์เดินพักองศา เอางานเก่าๆ เอามาทำใหม่รีโนเวทใหม่ปัดฝุ่นสำเร็จ ลูกค้าเก่าๆเข้าไปหาพูดคุยเลยนะคะ จะดีค่ะงานจะเดินหน้าทำงานอะไรก็รีบทำประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะชาวพฤษภความรักชาวลัคนาราศีพฤษภดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดคู่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ พบเจอดาวศุกร์ดาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะ เพราะฉะนั้นดาวอังคารย้ายนะคะเล็งดาวเสาร์หลัง 30 มิถุนา ไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะคนรักก็จะอารมณ์แปลกๆรับให้ได้นะคะช่วงนี้ คนโสด เจอคนมีตำหนิ ต่างชาติหรือคนเป็นม่ายหรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรือลูกกำพร้าแล้วก็เป็นคนสู้ชีวิตจะเจอประมาณนี้สำหรับคนโสดส่วนคนมีคู่มีความสุขพาครอบครัวเที่ยวมีความสุขแฮปปี้ดีค่ะ หมออ้อยขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 ไปถวายหลอดไฟพร้อมกับมีดโกนตัดๆนะคะดวงชะตาของท่านจะได้ดีขึ้นฝากคลิป 12 ราศีของหมออ้อยด้วยนะคะในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook ชมได้3ช่องทางค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil 0988556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านมีพละกำลังที่แข็งแรงต่อสู้กับทุกสถานการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ